อนาคตอีกหนึ่งกุนขแมร์เป็นเหตุสังเกตได้ นักมวยกัมพูชาตกงาน โดนแบนสามเดือน ทนไม่ไหวแล้ว ขอกลับบ้านเกิด กากาขอลาแล้วประเทศไทย อยู่ไม่ไหวรายการไม่มีให้ชก หลังเกิดกระแสดราม่าอย่างหนักระหว่างวงการมวยไทย กับกุนขแมร์ทำให้ส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง จนโปรโมเตอร์รายการต่างๆในเมืองไทย ไม่กล้าที่จะนำนักมวยกัมพูชาขึ้นชกและส่งผลโดยตรงถึงกากา นายกกุ้งเมืองเพชร ที่ก่อนหน้านี้ทุกคนรู้ดีว่าเขาคือคนกัมพูชาโดยกำเนิด แต่มาเติบโตและมีชื่อเสียงในประเทศไทย โดยกากา นายกกุ้งเมืองเพชรหรือแป๊ะมีนบุรีได้โพสต์ข้อความ ว่าเตรียมหอบลูกเมียกลับประเทศกัมพูชาดีกว่าอยู่เมืองไทย โดนแบน ไม่ได้ชกมาสามเดือนกว่าแล้ว หลังเกิดกระแสดราม่าหนักระหว่างวงการมวยไทยกับกุนขแมร์ทำให้ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างจนโปรโมเตอร์และสนามมวยไม่กล้าจัดนักชกกัมพูชาขึ้นชก เพราะกลัวถูกแฟนมวยแอนตี้ ขอบคุณพี่ชายที่ติดต่อผมเพื่อให้ผมกลับไปต่อยที่บ้าน ไปต่อยนอกครับ อยู่นี้ก็ไม่ไหวครับ โดนเขาแบนสามเดือนกว่าแล้วไม่มีรายการให้ผมเลย อาจจะเป็นเพราะผมเป็นกัมพูชามั้ง เขาเลยแบนไม่ให้ชก พอแบนผมไม่ให้ชก แล้วลูกเมียผมจะกินอะไร บีบผมทุกทาง เพื่อให้ผมไม่มีรายได้มั้ง ผมเลยจะตัดสินใจ เอาลูกเมียไปอยู่บ้านเราดีกว่าครับ อย่างน้อย ก็ได้ชกตลอด มีเงินให้ลูกเมียใช้ ผมต้องขอบคุณพี่ชายมากๆครับ ซึ่งพี่ชายที่กาก้า หรือซกที นักชกกัมพูชา พูดถึงก็คือ รองประธานมวยเขมรสเรจันทร ชวนกาก้ากลับมาชกที่บ้านเกิด มีรายได้แน่ โดยก่อนหน้านี้กาก้า นักมวยเชื้อสายกัมพูชาที่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับยาบ้า จนโดนควบคุมความประพฤติไประยะหนึ่ง จนกลับเนื้อกลับตัว ขอโอกาสกลับมาชกอีกครั้ง สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก comment ต์แรกบอกว่าซ้อมค่ายไทยครูคนไทยต่อยเวทีไทย ขึ้นเวทีไปบอกเป็นกุนขแมร์ไล่กลับบ้านไปเถอะ บ้านเขาก็มีรายการต่อยเหมือนกัน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไปไกลๆเลยมวยเขมร เรียนมวยไทย แต่กลับบอกว่าเป็นกุนขแมร์ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถ้ากล้าบอกว่าตัวเองเป็นคนเขมรแต่เรียนมวยไทยชกมวยไทย ก็จะได้ไปต่อ ไม่ใช่พอกลับไปเขมรเป็นกุนขแมร์ซะงั้น คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ให้เขากลับไปหากินกับกุนขแมร์เถอะ โตมา สี่สิบ ปีเพิ่งจะได้ยิน แล้วมาอ้างว่ามวยไทยก๊อปปี้ กินบนเรือนขี้รถบนหลังคา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ควรแบนนักมวยเขมรที่มันบอกตัวเองว่าเป็นกุนขแมร์ ไม่ควรให้มาต่อยกติกามวยไทย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไม่สนับสนุนที่จะเอานักชก จากประเทศนี้มาชกในประเทศเราครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ต้องโทษผู้นำคุณเลย ปั่นกระแสได้ทุกเรื่อง พึ่งพาอาศัยเขาและยังคิดร้ายเขาตลอด คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไฟล่าสุดเปิดตัวกุนขแมร์เต็มที่ ทั้งที่ชกมวยไทยเรียนมวยไทยก็สมควร กลับไปหากุนขแมร์จะดีกว่านะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อ้างไปเรื่อย โทษนู่นโทษนี้ไม่เห็นโทษตัวเองเลย ทำตัวเองโดนจับยา ทั้งครอบครองทั้งเสพ เขาจับดองก็ถูกแล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า จะขอบคุณท่านเสเลทำไมกัน ที่ตกงานก็เพราะท่านเสเลนั่นแหละอยู่ในทีมเครมวยไทยนี่แหละ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า พวกเนรคุณสมควรไม่มีที่ยืนในไทย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า จะโทษก็ต้องโทษคนกัมพูชานั่นแหละ ที่ทำให้คนกัมพูชา ตั้งใจทำมาหากินแต่ต้องมาเดือดร้อนเพราะประเทศตัวเอง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไปด่าคนของคุณนู่น ปากแจ๋วกันทั้งประเทศ หมดซีเกม มาหาปูนต่อนะ ประเทศปากดี คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ฝึกอยู่นี่จนเก่งก็ชวนกลับไปง่ายๆ แล้วก็ไปบอกเป็นกุนขแมร์สูตรเดิมๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ผลของการเคลมมวยไทย ใครที่ลำบากคือนักมวยเขมร ผมด่ามันตลอดตามเพจเขมร พวกเขมรเคยฟังที่ไหน มาป่วนเพจมวยไทยทุกเพจ จนตอนนี้เขาบล็อกเขมรทุกเพจ ใครโพสต์ โดนหมดตอนนี้เขาไม่เอาแล้ว พวกมันก็น่าจะรู้ตัวแล้วแหละ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า กลับไปก็อย่าลืมขอบคุณคนไทยที่เคยช่วยเคยให้โอกาสที่ผ่านมา และกลับไปคิดนะ ว่าที่เป็นแบบนี้เพราะอะไร เพราะใคร เพราะคนในชาติคุณปากดีเอง เคลมทุกอย่างที่ไม่ใช่ของตัวเอง ผลกระทบเลยมาถึงตัวคุณครับ เข้ามาหากินที่ไทย พึ่งประเทศไทย แต่พากันปากดีด่าคนไทย หักหลังคนไทย เป็นแบบนี้ตลอดชนชาติเขมร คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเขาไม่ได้บีบนะ แต่เขาห่วงหม้อข้าวตัวเอง อย่าโทษโปรโมเตอร์เลย ไปดูต้นเหตุโน่น คนเขมรทำอะไรไว้ไปดูบ้าง ว่าคนในชาติคุณสร้างวีรกรรมระยำอะไรกับคนไทย ทำจันไรแค่ไหน แถมไม่มีทีท่าว่าจะยอมหยุดซะด้วย หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ เขมรเป็นชาติที่เกลียดไทยที่สุดเลยหรือเปล่าทำไม คนกัมพูชามีความคิดในแง่ลบกับคนไทยขนาดนี้ จากประเด็นดังกล่าวได้มีชาวเน็ตตั้งคำถามถึงประเด็นนี้ว่าทำไมคนกัมพูชาถึงไม่ชอบไทย กัมพูชาคิดว่าเราขโมยและแย่งทุกสิ่งทุกอย่างไปจากเขาใช่ไหม ในประเทศกัมพูชาความเกลียดชังคนไทยเกิดขึ้นตั้งแต่ปลายสมัยจักรวรรดิเขมรเนื่องจากกรุงศรีอยุธยาเคยบุกโจมตีจักรวรรดิเขมรหลายครั้ง ทิ้งรอยแผลลึกไว้ในใจชาวเขมรและกรุงรัตนโกสินทร์ยังเคยยึดครองประเทศกัมพูชา ทำให้ชาวกัมพูชารู้สึกต่อต้านคนไทย โดยประเด็นดังกล่าวได้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า ไม่มีอะไรมาก มันคิด แต่อดีตว่ายิ่งใหญ่กว่ามองโกอีก เขมรเก่งที่สุดในโลก คนอื่นในอาเซียนทำไรดังเกินหน้าจะเคลมทันที เป็นของมันหมด ลอกเลียนแบบมา จะมีแค่กลุ่มเดียวในการเคลม เช่นกลุ่มละครไทย กลุ่มหนังไทย มวยไทย ดารานางสาวไทย ที่พวกมันติดตามของไทยและอิจฉา อยากจะดังแบบไทยทำไม่ได้ เคลมจึงง่ายกว่า ง่ายดี วัฒนธรรมเขมรมันตายไปนานแล้ว ตอนนี้วัฒนธรรมเขมรเปลี่ยนแปลงได้ตลอด ตามละครไทยที่มันคลั่งมาก องค์บากหนังไทย ยังทำให้มวยเขมรตื่นตัว เลียนแบบ องค์บากเสร็จก็เคลมทันทีก็คือมวยไทย เลียนแบบไปเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เขมรเป็นประเทศที่ถูกปิดกั้นทางความคิด คิดต่างไม่ได้ ถ้าคนเขมรคิดต่างจะถูกกล่าวหาทันที จนผ่านมาถึงรุ่นลูกหลานกลับกลายเป็นไม่รู้ประวัติศาสตร์ที่แท้จริง ไม่มีการศึกษาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ มีแค่นครวัดที่มีรูปต่างๆ รุ่นลูกหลานเลยกลายเป็นแบบนี้กันหมด ดูง่ายๆ ประเทศกัมพูชาแทบมีการพัฒนาที่ช้ามาก ถ้าเทียบกับประเทศไทย คือเทียบไทยไม่ได้เลย เพราะ คนส่วนมากจะจมอยู่กับอดีตที่หาอดีต และหาความจริงไม่เจอ ได้แต่ตีความรูปภาพจากกำแพงหินที่ไร้สาระ ไปวันๆ และอะไรที่มีที่กำแพงก็จะอ้างว่าเป็นของตัวเองในทันที ขนาดมวยไทยก็ยังอ้างได้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเขมรเขาเป็นชาติที่มีปมด้อยครับ เพราะเขาเชื่อของเขาเองว่าในอดีตเขาเคยเป็นจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในแถบนี้ แต่พอมาปัจจุบันกลับตกต่ำจนกลายเป็นประเทศที่เล็กที่สุดในคาบสมุทรอินโดจีน มันก็เลยต้องพยายามหาอะไรมาเสริมจุดเด่นให้กับตนเอง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อีกอย่างเขมรต้องการแสดงฐานะว่าเหนือกว่าประเทศอื่นโดยการ หาเรื่องประเทศข้างเคียงและแอบอ้างนู่นนี่ตลอด และในฐานะที่เขมรเคยตกเป็นประเทศราชของไทย ประเทศไทยจึงตกเป็นเป้าหมายหลักในการเอาชนะของเขมร ยิ่งเขมรคิดว่าเอาชนะประเทศไทยได้ ยิ่งพอใจ เพราะรู้สึกว่าตนเองยิ่งใหญ่ สามารถเอาชนะประเทศใหญ่กว่าได้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า มวยไทยเองเขมรก็พยายามจะอ้างว่าไม่ใช่ของไทย คราวก่อนก็อ้างหน้าด้านๆว่าในนครวัดมีการจารึกรูปแม่ไม้มวยไทยอยู่ ดังนั้นเมื่อนครวัดเก่าแก่กว่าสุโขทัย ก็ย่อมแปลว่ามวยไทยไม่ได้เกิดขึ้นจากคนไทย และบอกให้เปลี่ยนชื่อเรียกจากมวยไทย เป็นมวยสุวรรณภูมิ อันหมายถึงมวยของคนทั้งสุวรรณภูมิ ไม่ใช่มวยเฉพาะของไทย แต่คำกล่าวอ้างแบบเอาแต่ได้นี้ทั้งโลก ก็ไม่มีใครสนใจ และจางหายไปกับสายลม จากนั้นเขมรเลยงัดมุกใหม่โบกตอมาเล่นแทนอ้างว่ามวยไทยลอกเลียนไป แต่ก็ไม่มีท่าทีว่ากระแสนี้จะจุดติด คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เขาตอบว่าเขมรเป็นชนชาติที่ไม่ได้เกลียดไทยแม้แต่น้อยแต่กลับกันเขมรนั้นรักและหลงไหลไทย อยากเป็นคนไทย แต่พูดออกมาตรงๆไม่ได้ เพราะเกิดมาเป็นคนเขมร จึงได้แต่กลบเกลื่อนว่าเกลียดไทยมาก เมื่อเป็นไปไม่ได้ก็เหลือทางเดียว คือต้องแย่งชิงทุกสิ่งที่เป็นไทย วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือการเคลม เข้าแทนที่ไทย ถ้าจะมีชนชาติที่ชังชาติตัวเองจริงๆ ก็คงจะเป็นคนเขมรนี่แหละ เวลาคนเขมรพบปะ เจอเจอฝรั่งต่างชาติ คนเขมรบางคนจะบอกว่าเขาเป็นคนไทย หรือไม่ก็บอกว่าเป็นคนกัมพูชาที่อยู่ติดกับประเทศไทยนะ เวลาเปิดร้านอาหารเขมรในต่างประเทศ คนเขมรยังต้องใส่ชื่อร้านว่าเป็นร้านอาหารไทยเลย ของกินของใช้เสื้อผ้าเพลงหนังก็ต้องเป็นแบบไทย ความฝันสูงสุดของคนเขมรคือการเอาชนะไทย ได้เป็นเจ้าของดินแดนไทยและทุกสิ่งของคนไทย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าคงจะอิจฉาแหละที่ทำอะไรก็ไม่เจริญเหมือนไทย จากอิจฉาก็เลยกลายเป็นเกลียดมั้ง ทางที่ควรโทษผู้มีอำนาจในบ้านตัวเองแท้ๆ หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ